เรามาดูนะคะ แกะกล่อง TWS-016 กันดีกว่าค่ะ ไป วันนี้นะคะเรามาดูนะคะ แกะกล่องของหูฟังไร้สายนะคะ หูจุกอินเอียร์อีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำ TWS-016 ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะแกะกล่องนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะแบตเตอรี่ 300 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็นะคะ คุยนะคะ โอ้โหนะคะ ดูหนังฟังเพลงคุยเมาส์มอย 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็สามารถ standby ได้ 120 วันเลยนะคะ สามารถที่จะโทรคุยได้ด้วยนะคะ มาแกะกล่องกันดูซิ TWS-016 นะคะ สีดำนะคะ แกะกล่องออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะของนะคะ ของกล่องเขาก็คือจะเป็นรูปไข่แบบนี้นะคะ แบตเตอรี่ก็ใส่ให้เยอะๆเลยนะ 300 มิลลิแอมป์ช่องเสียบชาร์จเป็น Type C แล้วก็นะคะ ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดชื่อรุ่นแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วเรามาดูกันเลยดีกว่า เปิดฝาปุ๊บนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะจะมีสีเหลืองตัดสีดำเก๋ๆนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่ชอบเป็นหูจุกอินเอียร์เห็นไหมคะ หูจุกอินเอียร์ของเราแบบนี้ หลายๆ คนจะชอบมาก เพราะว่าใช้แล้วฟิตรูหู และเรามาดูนะคะ อีกหนึ่งสีนะคะ สีขาว สีขาวนะคะสวยขาวโอโม่เปิดฝาปุ๊บนะคะ จะมีสีเทาตัดสีขาวก็ได้ความเก๋ไปอีกหนึ่งแบบนะคะ หูจุกอินเอียร์ค่ะ นี่นะคะ หลายๆ คนก็ชอบใส่แบบนี้กันนะคะ เพราะว่าใส่ออกกำลังกายนะคะ ใส่ทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยฟิตรูหูดีจริง ๆ เลยเนาะ เรามาดูกันนะคะ ภายในกล่องมีอะไรบ้าง ภายในกล่องนะคะก็จะมีสายชาร์จ Type C นะคะ แถมให้นะคะ นี่แล้วก็แกะออกมานะคะ จะเป็นคู่มือเมนูนะคะ รายละเอียดสำหรับการใช้งานนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีมาแบบนี้ อันนี้คือคู่มือแบบนี้นะคะ จะมีมาในกล่อง รุ่นนี้นะคะ ถือว่าทำออกมาได้แบบน่ารักดีนะคะ จะมีสีสันหน่อยเนาะนะคะ ใครชอบสีดำตัดเหลืองนะคะ หรือว่าสีขาวตัดเทาก็นะคะ เลือกชมได้เลยนะคะ สามารถที่จะแวะมาดูนะคะ หูฟังไร้สายของปูที่บ้านฟ้านะคะ ของร้านปูได้เลยนะคะ นี่ปิดฝามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนการชาร์จแบตนะคะ ก็ใช้สายชาร์จที่แถมมาภายในกล่องนะคะ การชาร์จแบตก็ชาร์จประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงก็พอนะคะ ประมาณนี้นะคะ โดยรวมภาพรวมการเฉลี่ยชาร์จแบตก็ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งก็ได้นะ เราไปดูการเสียบชาร์จแบตกันดีกว่านะคะปึ๊บเสียบแบบนี้นะคะ ตอนชาร์จนะคะ ไฟยังไม่เต็มกล่องก็จะเป็นไฟสีขาวกระพริบกระพริบแบบนี้ พอเราชาร์จเต็มปุ๊บไฟสีขาวก็จะหยุดนิ่งๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะจากการที่ปูได้ทดสอบการใช้งานมานะคะ ปูชอบนะคะ เรื่องการใส่แล้วฟิตหูนะคะ แล้วก็ใส่แล้วนะคะ หูมันจะไม่หล่นง่ายด้วย คือมันจะฟิตมากเลยนะคะ ส่วนการดูหนังฟังเพลงคือเสียงดีมากๆเลย เบสสนั่นลั่นทุ่งก็ต้องเป็นรุ่นนี้นะคะ TWS 01